ถึงวันนี้ปี 2025 แล้วครับ นี่อาจจะเป็นนาทีสุดท้ายของโลกเวทมนต์ที่เคยมีชีวิต เราผ่านเรื่องราวมานับร้อยนับพัน ทั้งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ และความเจ็บปวดที่ไม่อาจจะลืมเลือน เราได้พบ Black Clover ที่เต็มไปด้วยพลัง และมีเสียงหัวเราะ น้ำตา และความหวัง ที่ยังลุกโชนอยู่ในใจเรา แต่แล้วมาวันนี้ถึงเวลาที่ต้องกล่าวคำอำลา ในวันนี้เราจะวางไม้กี่ฟัน วางคทา และเดินออกจากโลกใบนี้ อาจจะมีน้ำตา อาจจะมีความทรงจำที่ลอยวนอยู่ในหัวใจของเรา แต่มิตรภาพจะไม่เคยเลือนเลือน และนี่คือบทส่งท้ายของ Black Clover M เวอร์ชันไทย ขอบคุณทุกเสียงหัวเราะ ขอบคุณทุกการต่อสู้ และขอบคุณที่เดินเคียงข้างมาจนถึงทุกวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีในเส้นทางต่อไปของตัวเอง ขอบคุณครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าวันนี้ฮะเราจะมาทำคลิปนะครับ ต้องบอกว่าส่งท้ายนะครับ แล้วก็ขอบคุณเกมดีๆนะครับ Black Clover M Rise of Wizard King โอ้โห ผ่านไปแค่ประมาณปีกว่าๆเท่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ตอนนี้ครับมีประกาศมาเรียบร้อย ว่าทาง Garena นะครับประเทศไทยเนี่ยประกาศมาแล้วว่า ตอนแรกเนี่ยเราไม่คิดว่า แต่เซิร์ฟเวอร์ตัวของเกาหลีหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์แม่ของตัวเกมนี้นะครับจะปิดตัวลงนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไทยยังอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วทาง Garena ก็ถอนตัวนะครับแล้วก็บอกประกาศนะครับว่าปิดเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการนะครับมาตรงนี้ก็จะเหมือนกับตัวของเซิร์ฟเวอร์ที่ ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อยู่เหมือนเซิร์ฟเวอร์ เกาหลีนะครับโอ้โหผมก็ แหมตอนแรกก็ยังแอบลุ้นๆนะฮะแล้วก็คิดว่า อยากจะกลับมาทำกลับมาเล่นสักหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีการมาของตัวจักรพรรดิเวทมนต์นะครับรุ่นก่อนๆในภาค The Movie นะครับซึ่งอันนี้เราก็คิดว่าอุ้ยเกมมีอัปเดตแล้วเกมมีอะไรแล้วนะครับน่าจะไปต่อยาวๆนะครับแต่สุดท้ายครับมาวันนี้นะฮะก็ได้ประกาศข่าวช็อกโลกนะครับของตัวของ Garena นะครับ Black Clover M ประกาศยุติให้บริการนะครับในช่วงวันที่ 21 สิงหาคมนะครับยุติให้บริการครับรวมถึง 29 สิงหาคมจะปิดแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็โอนย้าย Black Crystal Premium ไปยังเกมอื่นๆในเครือของ Garena นั่นเองนะครับก็จะบอกว่าโอ้โหเนี่ยฮะข่าวช็อกโลกกันไปเลยนะครับนี่ก็ประกาศมาวันที่ 20 มิถุนายนครับแล้วก็ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปครับแพลตฟอร์มจะอัปเดตดาบของจักรพรรดิเวทมนต์บทส่งท้ายนะครับก็น่าจะเป็น คลิปส่งท้ายตัวรีวิวตัวละครนะฮะก่อนที่เกมจะปิดในช่วงสิงหาคมนะครับก็จะมีเวลาให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นอยู่อีกประมาณ 2 เดือนเต็มๆนะครับแล้วก็มาวันนี้ครับเราก็ ผมเนี่ยไปดูย้อนหลังนะฮะรายการทัวร์นาเมนต์นะครับที่เราพากกันนะครับอย่างสนุกสนานนะครับสลบเหมือดเลยน้องหญิงนะฮะรวมถึงตัวละครอื่นๆแล้วก็การแข่งขันอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทีมไทยนะน้องคอมีเบบี้นะครับหรือว่ากายหงิดนะครับที่เป็นตัวแทนจักรพรรดิเวทมนต์ของประเทศไทยครับไปแข่งในเวที global นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้มาจนถึงปีกว่าๆนะครับสำหรับตัวของเกมนี้ก็ค่อนข้างจะแอบเสียดายพอสมควรนะครับแต่จริงๆก็น่าจะเป็นการตัดสินใจจากตัวของ Publisher เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเปิดออกไปเนี่ยก็อาจจะเข้าเนื้อนะครับหรือว่าผิดแผนนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมก็ค่อนข้างตันพอสมควรนะครับรวมถึงตอนเซิร์ฟเวอร์แม่ด้วยหมายถึงว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์แม่เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ความผิดของ Publisher Garena อย่างเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเซิร์ฟเวอร์แม่เขาเนี่ยเป็น dev นะครับซึ่ง dev เนี่ยเขาคือ Wix Game นะครับหรือว่า Wix Studio เนี่ยการที่ Wix Studio กับ Wix Game เนี่ยออกมา บอกนะครับแล้วก็ออกมาประกาศว่าจะยกเลิกทำโปรเจกต์นี้ต่อนะครับหมายความว่าเราจะไม่มีผู้พัฒนาเกมนี้ต่อนะครับหมายความว่า Garena เนี่ยนะฮะก็ต้องมีทางนะครับที่จะเอา dev เกมของตัวเองเนี่ยมาพัฒนาเกมนี้ต่อนะครับแต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าตัวของดีไซน์ครับตัวของกราฟิกหรือว่าตัวของ environment รวมๆนะครับในการที่จะทำเกมเกมหนึ่งมาเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะ insight นะครับแล้วก็เข้าเส้นมากๆนะครับกับการที่เราเนี่ยจะมาทำเกมเกมหนึ่งนะครับมันก็น่าจะเกินกำลังนะฮะของบริษัท Garena นะครับก็ทำให้ไม่สามารถเอาเกมมาได้ต่อนะครับยื้อเกมได้ต่อหรือสร้างเกมได้ต่อนะครับเพราะสุดท้ายแล้วบริษัทแม่ที่เป็นสตูดิโอทำเกมนี้โดยเฉพาะเนี่ยยกเลิกทำแล้วหมายความว่าเกมจะไม่มีการพัฒนาอะไรต่อจากนี้นะครับก็จะไม่มีเรื่องของตัวละครใหม่ๆที่เข้ามารวมถึงการซื้อลิขสิทธิ์ต่อจากทาง Black Clover นะครับตัวนี้ก็น่าจะเลิกทิ้งหมดเลยนะฮะหมายความว่า Garena น่าจะแบกรับภาระตรงนี้ไม่ไหวแน่ๆนะครับเพราะว่าจากมุมมองของยูทูบเบอร์คนหนึ่งแล้วกันนะครับการที่เราจะเอาเกมอะไรที่เป็นถูกลิขสิทธิ์ถูกกฎหมายแบบนี้มาเปิดเนี่ยนะครับเราต้องจ่ายค่าตัวของค่า GP นะครับให้กับตัวของ เจ้าของ IP นะครับหรือว่าเจ้าของ Black Clover M นะฮะที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะพวก IP ตัวละครการ์ตูนเนี่ยก็ต้องให้ค่า GP เขาด้วยนะครับซื้อลิขสิทธิ์เขามานะครับก็ต้องมีการจ่ายด้วยนะครับแล้วก็แบบนี้นี่ถ้าตัวของ Wix เลิกแล้วแล้ว Garena ยังไม่เลิกต่อยังดังโดนที่จะทนต่อไปนะครับแล้วก็ทำต่อไปเปิดเกมต่อไปพัฒนาต่อเองก็ต้องไปคุยเรื่องลิขสิทธิ์ต่อจากตัวของอนิเมะนะครับก็ต้องไปคุยกับค่ายมังงะค่ายไม่แน่ใจว่าเป็นของโชเนนหรือเปล่านะครับของตัวของ Black Clover นะก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้ Garena เนี่ยเขา ต้องประกาศปิดตามไปนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆอย่าง One Punch Man The Strongest เนี่ยที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอย่างพวกค่ายอย่าง7บาปนะครับของ Netmarble นะหรือว่าอื่นๆที่เป็นเกมแนวอนิเมะนะครับตรงนี้เขาก็มีบริษัทแม่ที่ต่างชาตินะครับที่ยังมีคนอุดหนุนกันเยอะนะครับต้องบอกว่าตลาดเกมมือถือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับงบก็ต้องเยอะนะครับต้องดึงผู้เล่นให้ได้กิจกรรมก็ต้องมีอัปเดตเรื่อยๆนะฮะเกมมันถึงจะไปต่อได้นะครับอย่าง One Punch Man นี่ก็เพิ่งครบรอบ Anniversary 5 ปีไปนะครับก็ยินดีด้วยนะที่ยังอยู่ <laughs> ที่ยังอยู่กินเงิน จากกระเป๋าตังค์คนได้อยู่นะฮะก็ตามนั้นนะครับส่วนตัวของ Black Clover M Rise of Wizard King ครับก็มาถึงจุด ที่ต้องเรียกว่าลากันจนที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีนะฮะแล้วใครครับประกาศนิดนึงใครที่เล่นเกม Black Clover M เนี่ยและมีตัวของ คริสตัลนะครับเป็นคริสตัลพิเศษหรือว่าคริสตัลที่ได้จากการเติมเงินเนี่ยนะฮะเป็นคริสตัลพรีเมียมที่มีตัว C แบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะจะมีการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ให้เอาคริสตัลตัวนี้เนี่ยแลกไปเป็นทรัพยากรนะครับหรือแลกไปเป็นเงินในเกมอื่นนะในเครือของ Garena ได้ทุกเกมเลยไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire นะครับ FC ออนไลน์นะก็สามารถโยกเพชรตรงนี้ไปเป็นคูปองในเกม ROV ได้นะครับก็ใครที่มีเพชรดองเอาไว้อยู่ที่เติมทิ้งไว้ก็อย่าลืมนะไปกดลงทะเบียนแล้วก็แลกกันนะครับซึ่งก็น่าจะปิดรับลงทะเบียนวันที่ 29 สิงหาคมครับตามโพสต์ที่แจ้งไปนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนขอบคุณนะฮะทุกการเดินทางขอบคุณทุกเสียงหัวเราะแล้วก็ขอบคุณทุกความเจ็บปวดที่ได้ทำให้เราเจอกันนะจ๊ะสำหรับช่อง Easyman ตรงนี้นะครับวลีนี้นะครับสรุปเหมือนเลยน้องหญิงนี่ ไม่ได้เกิดมาจากเกมอื่นแต่เกิดมาจากเกมนี้แหละครับที่ทำให้เราได้เจอกันนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในเกมหน้าเกมอื่นๆต่อไปสวัสดีครับ